สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ให้เห็นว่าการแถลงข่าวเมื่อวานนั้นเป็นการซื้อเวลาทางการเมืองเท่านั้นเองเพราะว่าการที่เราจะกู้เงินตั้ง500,000 ล้านเนี่ยโดยใช้ วิธีการทางงบประมาณ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับผมฟังการแถลงข่าวของนายกเศรษฐาเมื่อวานนี้ นะครับนะก็ไม่เชื่อว่านายกจะกล้าแถลงข่าวทั้งที่ยังไม่ได้ผ่านกฤษฎีกายังไม่ได้ผ่านสภายังไม่ได้ผ่านศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่ได้มีการตกผลึกเลยนะครับว่าการออกพระราชบัญญัติกู้ยืมเงิน 500,000 600,000 ล้านที่จะเอามาแจกประชาชนเนี่ยกฤษฎีกาเขาจะว่ายังไง นะมันแสดงให้เห็นว่าการแถลงข่าวเมื่อวานนั้น เป็นการซื้อเวลาทางการเมืองเท่านั้นเอง เพราะว่าการที่เราจะกู้เงินตั้ง500,000 ล้านเนี่ยโดยใช้ วิธีการทางงบประมาณ ก็คือว่าจะต้องมีเป็นพระราชบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินเนี่ยมันต้องผ่านกฤษฎีกาก่อน มันควรจะไปปรึกษากฤษฎีกาก่อนว่ากรณีนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา140เขียนไว้ชัด นะจะเอาเงินหลวงไปใช้เนี่ยนะครับ มันต้องคำนึงถึงกฎหมายงบประมาณต้องคำนึงถึงกฎหมายวินัยการเงินการคลัง นะครับยกเว้นเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งกรณีนี้ก็ปรากฏชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่กรณีจำเป็นเร่งด่วน เพราะรัฐบาลเคยบอกว่าเข้ามาบริหารปุ๊บก็จะแจกเลยแต่ปรากฏตอนนี้เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆและก็ออกเป็นพระราชบัญญัติไม่ได้ออกเป็นพระราชกำหนด และมันไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนเลยและที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยก็ทราบดีสมัยยิ่งลักษณ์เมื่อ9 ปีก็เคยโดนศาลรัฐธรรมนูญตีตกเรื่องเงินกู้2 ล้านล้านมาแล้ว มันมีประสบการณ์อยู่แล้ว แสดงให้เห็นการแถลงข่าวเมื่อวานนั้นโอกาสที่ประชาชนจะได้เงิน 10,000 บาทนั้นน้อยมาก มันเป็น เทคนิคการหาเสียงเพื่อยื้อเวลาอยู่ในอำนาจเท่านั้นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรมากนะคุณสรยุทธ์เอาคลิปของคุณเศรษฐา2 ครั้งมาพูดแต่ไม่เหมือนกันครั้งแรกบอกว่าเงินที่จะเอามาแจก 10,000 บาทไม่ต้องกู้ เมื่อวานนี้บอกว่าอะไรต้องกู้เพราะฉะนั้น วันต่อไปข้างหน้าจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้เงิน 10,000 บาทเพราะฉะนั้นคำพูดของผู้นำประเทศที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย มันคือการโกหกประชาชนหรือไม่คือการโกหกตอแหลหรือไม่เพราะฉะนั้น เมื่อผู้นำรัฐบาล พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยผมว่าประชาชนก็คงไม่เชื่อถือหรอกครับว่าจะได้เงิน 10,000 บาท ดังนั้นดูกันต่อไปว่าจะได้ไหม 10,000 บาทแต่ผมว่าเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นะไม่น่าจะผ่านศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะผ่านด่านกฤษฎีกาและที่สำคัญก็ไม่น่าจะผ่านสภา เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ